I'm so fancy. You already know I'm in the fast lane. From LA to Tokyo, I'm so fancy. Can't you taste this gold? Remember my name, about to blow.
สวัสดีโซเชียลแคม ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> พอเถอะไม่เอามันพวกนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา วันนี้ก็แค่ไม่มีอะไรมากจะมาโชว์ผลงานตั้งแต่ มนุษยชาติยังไม่ถือกำเนิดขึ้น <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ผลงานเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานทำเสร็จสดๆร้อนๆ เมื่อวานมันร้อนนะเนี่ยอ้าวมาปุ๊บก็จะมืดเลย ปุ๊บ มาโชว์บ้านต้นไม้ที่เพิ่งสร้างแบบสร้างแบบยังไม่ค่อยสวย คือสร้างยังสู้ฝีมือฝรั่งไม่ได้พวกนี้ นี่ปุ๊บ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สูงมาก แต่กระโดดลงมานี่ตายแน่นอน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน อ้า ตึด แฮะ ตึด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  จุดเด่นของคนที่เล่นเกมแล้วอัดลง YouTube แบบเนี้ย จุดเด่นบางคนก็อยู่ที่เสียงเนาะ <laughs> เสียงบางคนก็จะหล่อไปเลย เสียงบางคนก็จะน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปเลย ก็ <sighs> แล้วดูเสียงผมสิเนี่ย นี่พอขึ้นมามันก็จะมีรู เดินระวังตกแค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าคุณเบื่อการใช้บันได คุณไปปีนผนังแทนก็ได้นี่ ไม่ถึงสักที ปึ๊บ ข้างบนเราก็จะเห็น วิว ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก <laughs> อ่ะ ปีนผนังลง โอ้ย ช้า ปึ๊บ อันนี้ก็บ้านที่ลง YouTube ไปแล้ว คืออัดไปแล้ว อัดตอนทำไปแล้วประมาณ 40 นาที ทั้งต้นเนี่ย 40 นาที ก็ แบบ พออัดแล้วคลิปมันเสียไง ใช้ Benedict Cam แบบเวอร์ชันแบบฟูล เพิ่งไปโหลดมาใหม่ก็ <sighs> ลำบากลำบนยากเย็นแสนเข็ญ <laughs> ลิ้นพันอีก ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ไม่เปิดให้โหลดนะ แค่เอามาโชว์เฉยๆ ปึ๊บ อุ้ย โอเค ขอบคุณที่รับชม อย่าลืม like and Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ ลาก่อย แอก ดีมาเกิดตรงนี้ โอเค ลาก่อย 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 ลาดีกว่า บ๊ายบายครับทุกคน พูดเปิดรายการยังเนี่ย Fancy On Top Channel ไม่ต้องแล้วแหละ ลาก่อยทุกคน บายบาย โอ้ยืด